สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เบญญาภาจะมาสอนการก๊อปปี้ รัชกาลที่ 9 นะคะ งั้นเราก็เขียนว่าพระราชสมภพเลย เปิดแฟลชไม่ได้นะคะ หรือว่าพระราชสมภพนะคะ พระราชกรณียกิจก็ได้นะคะ
โอกาสนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ถวาย
พระรา
ได้แก่กรมปศุสัตว์ถวายโคผู้
ช กรณียกิจรัชกาลที่ 9 เย้ โอเค เจเดนเจอแล้ว เรากดเข้าเลย มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เยอะเหมือนกันน่ะ ยังเขาไม่ชอบเยอะๆไม่เอามันจะพอไม่ก๊อปปี้แบบนี้ มีว่าขอเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ไม่เยอะนะคะหลังจากนั้นก็ กดแบบนี้ มีจะพากำลังก๊อปปี้ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็กดคลิกขวา กดอันแรก กดเข้าไปในโปรแกรม กดอันนี้แล้วก็กดอันที่เราต้องการทั้งหมด มันอยู่ตรงนี้ แล้ว
ทูลกระหม่อม
แล้วเราก็กดแบบนี้ค่ะ
นางพนวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสุทธาธิดา
โอ้โหพ้นค่ะ
เจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทร
โอ้โหไม่ได้เลยค่ะ
เจ้าจุฬาภรณ์
โอเค
ภาคเอกชนและองค์กร
ก๊อปปี้ยากมากเดี๋ยว
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีกรมปศุสัตว์
ไม่ได้นะคะเราต้องก๊อปปี้แบบนี้
โรงเรียนอนุราช
โอ้โห กดตรงนี้เลย
พระราชูปถัมภ์รวมทั้ง
ไม่ใช่ แล้วก็กดตรงนี้
สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
กดอังสนานิวแล้วก็กดขนาด 18
เนื่องใน ประสูติ 29 เมษายน
เยี่ยม
2500
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหน้าแรกกันเลย ย่ารู้ไหมเกี่ยวกับการก๊อปปี้ที่หนูทำเป็นนะย่า
พระปรเมนทรมหาภูมิพล
เดี๋ยว มีตรงนี้เหลือก็กดลบปาก
ปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา 10:30 น.
เกี่ยวเรื่องการก๊อปปี้มากๆเลย บอก
การถวายพระทหารเพลพระสงฆ์10 รูปในสวดพระพุทธมนต์
มันมีที่เหลืออยู่นะ
สมเด็จพระปรเมนทร
ก๊อปปี้ ปิ้ว ไม่เหลือแล้ว ตรงนี้ดีกว่า
โถวังหน้า
ก๊อปปี้อ๋ออยากรู้เหรอ
บริษัทปตท
ไม่จะพาไม่รู้อ่ะ
บริษัทข้อสด
ปิ้ว
บริษัทโพลิเมอร์โลจิสติกส์
เกี่ยวกับการก๊อปปี้เนี่ยเป็นจะพาก๊อปปี้ได้นะคะก๊อปปี้ได้บางเรื่อง
บริษัท
บางเรื่องเป็นจะพาก็ก๊อปปี้ไม่ได้เลย
ประเทศไทยกลุ่มบริษัท
ก๊อปปี้ได้ตัวหนังสือครูเพิ่งสอนมา อ้าว บ้าจริงๆเลยอ่ะ โอเค ยืดหยุ่นมาก
เครื่องเหล็ก
ไม่ได้แล้วเราก็ต้องก๊อปปี้ข้างล่างแล้ว
ราชอาณาจักร วปรอ
บทมันจะยาวหน่อยนะคะ
ผู้บริหารและพนักงานสื่อสุขภัณฑ์คอโต้เดินเพื่อส่งสิทธิ
โอ้
ราชการลักษณะ
ไม่โอเลยค่ะ
ส่วนเวลา 19 นาฬิกามีเจ้าภาพบำเพ็ญกุศล
อย่ามาบอก
ชีวิต
โอเคเรียบร้อยตรง ได้ไหมโอเคได้ค่ะ
มาวี
ปิญญาภาก็เฝ้าดูเหมือนกัน
เทศนำทรงพระบรม
ก๊อปปี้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 เลย
พาณิชย์โดยมีพระ
ต้องก๊อปปี้อย่างนี้
สวดพระอภิธรรมถวายพระบรม
ก๊อปปี้ค่ะก๊อปปี้ได้แน่นอน ก๊อปปี้ค่ะก๊อปปี้ได้แน่นอนค่ะ
ประชาชนจากทั่วประเทศใช้เวลา
ไม่ได้แล้ว เอาก๊อปปี้ข้างล่างกันดีกว่า
เดินทางไปกราบ
มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอถ้ารู้ว่าเยอะเดี๋ยวเบญจภาไม่เอามาดิ กี่หน้าแล้วอ่ะ
จังหวัดนครปฐมเพชรบูรณ์สมุทรปราการ
สี่หน้า
และสุราษฎร์ธานี
เอาไปมาสี่หน้า
และมีหลายคนมีเป้าหมายไปให้ครบ3 ครั้ง
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเบญจภาจะให้ดูหน้า